ใครกำลังตามหา Suzuki Swift สุดน่ารักปีใหม่ไมล์น้อยอยู่นะ แนะนำคันนี้เลยปี สองพันสิบเก้า รุ่น จี แอล เอ็กซ์ ไมล์แค่ แปดหมื่น เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นสบายๆ เพียงเดือนละ ห้าพัน วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท ซูซูกิ สวิฟ นะ สุดยอดรถเก๋งอีโคคาร์ขวัญใจวัยรุ่นนะฮะ เอาวันนี้เป็นโฉมใหม่เลยนะ Gen สอง นะฮะ กับคันนี้เลยปี สองพันสิบเก้า รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วย เป็นรุ่นเกือบท็อปนะฮะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะ ขาดแค่ Navigator เท่านั้นเองนะ ราคาออกห้างป้ายแดง หกแสนเก้าพัน บาท เปิดราคากันเลยนะฮะ หน้าร้าน Walk in สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษสำหรับคนดูคลิปนี้นะทั้งเงินสดเงินผ่อนลดเลยเหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมผ่อนเดือนละ ห้าพัน วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท วันนี้มันมีดียังไง มาดูพร้อมกันเลย รุ่น จี แอล เอ็กซ์ นี่ ด้านบนด้านในนะฮะอันนี้เจ้าของเดิมตกแต่งมานะฮะเขาใส่เขาพ่นสีแดงมาเลยนะ สวยมากนะฮะแล้วก็กระจังหน้าเป็นรังผึ้งสีดำสวยๆนะโลโก้ซูซูกิเท่ๆแบบนี้นะฮะไฟหน้านะฮะเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยโคมไฟนี่ใสปิ๊งเลยนะฮะมีไฟตัดหมอกให้ท่านในตัวเรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าสองฝั่งนี่สวยใสมากนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะฮะสีสันนะมาด้วยสีขาวมุกสวยเนียนใสออกแดดเงางามระยิบระยับเปล่งปลั่งเป็นประกายสวยงาม ขอไปยังบางใช้ได้ไปตามนี้เลยนะกันชนนะสีสันเจ้าของเดิมให้มา เรียกว่าดูดีอยู่แล้วนะฮะ อ่าเรียกว่าล้างขึ้นมานี่สวยเลยนะไปตามนี้ได้เลยนะฮะแถบขวาก็เช่นกันนะฮะ เก็บสีอาจจะมีมาบ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆจากเจ้าของเดิมนะอันนี้คือผมยังไม่ได้ยุ่งอะไรคือล้างขึ้นมาแล้วมันค่อนข้างเรียบร้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแถบขวาก็ไปตามนี้ได้เลยนะครับสีสวยเลยกระจกข้างนะสีเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวมือจับ Smart Entry นะกันขโมยก็มีฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาแล้วเรียบร้อย ประตงประตูสวยนะอ่าหลังคาสีสันก็เรียบร้อยเช่นกันนะฮะหลังคาก็สวยนะครับเคาะไปก็ยังบางใช้ได้นะครับจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะฮะรุ่นนี้แล้วก็ล้อแม็กสวยนะครับแม็กลายเดิมเนื้อเดิมสเปคเดิมหน้าเงาร่องดำ นะครับส่วนยางเป็นกู๊ดเยียร์นะฮะ กู๊ดเยียร์เบอร์หนึ่งแปดห้าห้าห้า อาร์ สิบหก ปียาง ส องพันยี่สิบสาม โอเคก็ดอกถือว่าสวยนะปียางก็ไม่แก่มากแล้วก็ดอกสวยมากนะครับ ดอกนี่ยังนิ่มเลยยังลึกยังคมอีกสองปีได้แน่นอนล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับแม็กหลังก็สวยมาก นะฮะยางหลังกู๊ดเยียร์เหมือนกันปีอะไร ยี่สิบสามเหมือนกันนะฮะ ดอกสวยเหมือนกันนี่ดอกกริบกริบเลยนะฮะ อีกสองปีสบายๆมือจับรุ่นนี้น่ารักมากเลยนะมาอยู่ตรงนี้เท่มาก อ่ะเปิดมาแล้วขอบยางก่อน ดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะฮะเดิมหมดนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอะไรเสากลางขวาขอบยางนะฮะดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม สติกเกอร์ขอบประตูฮะเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่านะฮะตัวอักษรคมๆเลยหัวน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับเสาด้านหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามและอยู่ครบทุกเม็ดเลย ซอกประตูด้านในเดิมหมดนะฮะแก้มขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับนะครับมาด้านหลังนะฮะก็เป็นในสไตล์ฮัชแบ็กห้าประตูเท่ๆแบบนี้นะฮะกระจกเดิมโรงงานนะของ Suzuki ไฟท้ายซ้ายสวยมากเลยนะฮะ อ่าฝาท้ายเรียบร้อยดีนะเป็นเครื่อง Dual Jet แล้วด้วยไฟท้ายซ้ายขวาสวยมาก กันชนสีสันเรียบร้อยนะฮะสีสันสวยงามพร้อมเซ็นเซอร์หลังสองจุดกันชนฝั่งนี้เรียบร้อยสวยงามอ่าด้านหลังกันบ้างเปิดปิดด้วยมืออยู่แล้วนะฮะเปิดขึ้นมาแล้วตะเข็บซ้ายสวยมากสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะฝาท้ายน็อตเดิมทุกตัวฮะ ไม่ถอดไม่ขยับเลย น็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับไม่พ่นตะเข็บซ้ายขวาเหมือนกันเม็ดอาร์คครบสติกเกอร์ครบนะ ฝาท้ายเดิมหมด แห้งสนิทแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะ อ่ามีฐานรองกันกระแทกด้วยปึ๊บ ยกมานะพรมสวยมากนะฮะ รุ่นนี้เหมือนจะไม่มีล้ออะไรแล้วเป็นชุดซ่อม ชุดปะยางฉุกเฉินให้นะฮะหลุมด้านหลังสวยครับ แห้งสนิทเลยฮะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมนะฮะทุกอย่างแห้งเดิมมีไฟส่องสว่างด้านหลังให้อีกดวงหนึ่งด้วยนะจ๊ะ แถบซ้ายนะฮะแถบนี้ก็สีสันเรียบร้อยดีนะฮะก็เรียกว่าเจ้าของเดิมก็เก็บสีมาให้เรานะก่อนมาขายเรียบร้อยแล้วสวยเลยนะฮะ เคาะไปยังบางๆใสๆใช้ได้กระจกข้างสีสันเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยวนะ Smart Entry ซ้ายขวาฟิล์มกันสาดแถมมาแล้วเรียบร้อยดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังแม็กสวยมาก นะฮะยาง ปียี่สิบสามกู๊ดเยียร์ทั้งสี่เส้นดอกกริบกริบดอกสวยเลยคุ้มมากนะ ล้อสุดท้ายหน้าซ้ายก็สวยเหมือนกันนะสี่ล้อสวยหมดเลยนะฮะยางกู๊ดเยียร์ปียี่สิบสามโอ้โหดอกสวยเลยนะฮะดอกเต็มๆลึกๆอีกสองปีสบายๆประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วนะฮะ ดึงขอบยางออกมานะ อึ๊บเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมตัวอักษรเดิมสติกเกอร์เดิมหมดนะ ตัวอักษรคมกริบเลยแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะฮะ Made in Thailand นะเครื่องยนต์เป็น เค สิบสอง เอ็ม แล้วก็ตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส ดี แซด ลงท้ายด้วย ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง แปด ห้า แปด นะเรียบเนียนเลยเสาหน้าซ้ายฮะขอบยางดีออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในเดิมหมดน็อตไม่ขยับไม่ถอดนะฮะภาษีหกเก้ามกรา ไปตามนี้ก่อนแล้วกันนะกระจกเดิมของ Suzuki นะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันจ้ะจะเป็นเครื่อง Dual Jet และตัวนี้ได้แรงกว่าเดิมนะฮะ หนึ่งจุดสอง ลิตร เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับแปดสิบสอง แรงม้าเติม อี ยี่สิบ ได้ด้วยนะประหยัดถึง สิบแปด โลลิตรด้วยนะฮะไมล์แท้ แปดหมื่น โลนะไม่เคยติดแก๊สนะครับ อ่าเลขตัวถังรุ่นนี้เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะอยู่ขอบฝั่งขวาเนี่ยนะฮะ อ่าลงท้ายด้วย ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง แปด ห้า แปด นะครับน็อตเดิมหมดนะฮะซับนงซับในเดิมเบ้าโช้คสวยครับสติกเกอร์เรียบเนียนเม็ดอาร์คครบนะฮะแก้มขวาน็อตเดิม นะซุ้มล้อสวย นะแชสซีผิวแห้งคานเดิมน็อตเดิมทุกตัวฮะ ไม่มีขยับไม่มีรอยถอดรูกลมคมกริบครับ นี่คานเดิมหมดนะฮะน็อตเดิมทุกตัวเลยแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะฮะถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้นะฮะแก้มซ้ายก็เดิมน็อตไม่มีขยับนะฮะ เบ้าโช้คก็เดิมหมดซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะซอกในน็อตเดิมทุกตัวนะฮะ แม้แต่ฝากระโปรงหน้าน็อตก็ไม่ขยับเลยนะฮะด้านใต้สวยแห้ง นะฮะ นี่สวยเดิมหมดทุกจุดเลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นนะฮะน็อตเดิมทุกตัวเลยนะสุดยอดใสมากนะฮะเครื่องยนต์ เค สิบสอง ลงท้ายด้วย หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับไปตามสเปคเดิมมันจะเป็นเบาะผ้านะฮะอันนี้ผมหุ้มให้ใหม่เลยนะเป็นหนังเทียมสีดำด้ายแดงนี่เข้ากับตัวรถเพราะฉะนั้นชุดนี้ใหม่สดสะอาดแน่นอนนะเพราะว่าเราหุ้มให้ใหม่เลยทั้งคันนะเป็นเบาะปรับมือแผงก็เดิมๆหมดนะฮะจะมีส่วนที่เปลี่ยนคือผ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็นหนังแล้วก็แผงตรงนี้เปลี่ยนเป็นหนังที่เหลือของโรงงานเดิมสีดำสวยฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยใช้ได้นะฮะด้านหลังฟิล์มสวยแผงสวยใสเลยนะฮะด้านหลังจะเป็นพลาสติกล้วนเบาะสวยอยู่แล้วนะเพราะว่าจับหุ้มใหม่เลยทั้งคันนะฮะแผงพลาสติกท้ายสวยมากไม่มีถลอกอะไรเลยมีแผ่นบังสายตาแถมมาด้วยนี่ เอาลงได้ถอดได้นะ ด้านหลังก็จุของได้ประมาณนึงแหละ แต่ก็เป็นรถเล็กคงจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะมากมาย ตัวเบาะพับได้นะฮะ นี่ พับแบบนี้ลงไปเลย ก็จุของได้เยอะนะฮะ แผงพลาสติกสวยนะ ริ้วรอยแทบไม่มีอะไร มีตัวแม่แรงเก็บตรงนี้ให้ด้วยนะ นี่อ่ะเดี๋ยวลองนั่งกันดีกว่า ผมถอยเบาะคนขับมาสุดเลยก็ยังไม่ติดเข่าครับ น่าเป็นรถเล็กก็จริงนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแคบอะไรมากมาย ถือว่ายังนั่งได้อยู่สำหรับคนตัวยาวๆนะฮะ ขยับแข้งขยับขาได้ หัวหมอนก็ยังปรับความสูงได้ด้วย นี่ แต่องศาการเอน fix ตำแหน่งนะ ลงมากกว่านี้ไม่ได้แล้วก็นั่งประมาณนี้ ก็เป็นเก๋งเล็กนะฮะ ก็หลังคาก็เตี้ยๆหน่อยนะฮะ ไม่ได้สูงเพราะว่าเป็นรถไซส์เล็ก แต่ก็ถือว่านั่งได้ฮะ เน้นวิ่งในเมืองแล้วกัน ตัวเบาะสวยอยู่แล้ว เพราะว่าเราจับหุ้มให้ใหม่เลยทั้งคันนะฮะ แผงประตูสวยนะ ฟิล์มก็ยังสวยดูดี อ่ะ ประตูหน้าซ้ายแผงสวยเนียนกริบครับ ฟิล์มสวยใส เบาะสวยทุกตัวเลยจ้า เพราะว่าหุ้มให้ใหม่เลย อ่ะลองนั่งกันปะตัวนี้เป็นกุญแจแบบนี้ Immobilizer มีสำรองให้อีกดอกหนึ่ง เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ สตาร์ทขึ้นมาแล้วนะฮะ ไมล์ถือว่ายังค่อนข้างน้อยนะฮะ แปดหมื่นโล เท่านั้นเองนี่ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะฮะ เปิดแอร์ก่อน เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะ ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับอุณหภูมิแบบดิจิตอล ทิศทางได้ สอง ทิศทาง มีแอร์ออโต้ด้วย นี่ โอเค แอร์เย็นใช้ได้เลย คอนโซลน่ารักมากครับ มาแบบสั้นๆ เป็นพลาสติกสีดำนะฮะ สวยเลยนะ สวยเนียนใสไร้ริ้วรอย ถุงลม แอร์แบ็กเท่าที่เห็นน่าจะสี่ลูกนะฮะ มีตรง โอ้ยหกลูกเลย ที่เสาก็มี ที่เบาะก็มี ถุงลมให้เยอะมาก ด้านหลังไม่มี หกลูกนะครับ หน้าจอนะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เรา ขอบคุณมาก ตามสเปคจริงๆ จะเล่นได้แค่ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะ อันนี้เขาใส่ตัวจอ Android มาให้ก็ขอบคุณมาก เป็นระบบสัมผัส เป็นบลูทูธได้ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวแอปอยู่นี่แน่เลย อ่า นี่เป็น Android อุ้ยลื่นด้วยนะ ต่ออินเทอร์เน็ตได้ ต่อ Wi-Fi ได้นะ กล้องหลังก็มี นี่ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะฮะ ใส่จอ Android ติดกล้องหลังให้ภาพคมชัด ใสแจ๋ว ด้านล่างนะฮะ ก็จะมี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ แล้วก็ Power Outlet ให้นะฮะ แล้วก็ช่องวางแก้วน้ำ ส่วนเกียร์เป็น ซี วี ที นะฮะ หัวเกียร์สวยมากเลยนะฮะ เนียนกริบ มีปุ่ม Overdrive นะ เบรกมือก็ตามสไตล์รถเล็กเนาะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำเล็กๆนะฮะ พวงมาลัยมี Cruise Control ด้วยนะฮะ นี่เจ๋งมาก Eco Car มี Cruise Control Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ ครบ โลโก้พวงมาลัยสวยมาก เนื้อพวงมาลัยสวยเลย ปรับได้กี่ทิศทางครับเนี่ย ลงขึ้นลงขึ้น เอ้ยได้สี่ทิศทางเลยฮะ ครบ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้คนขับ หนึ่งบานนะฮะ อ่า แต่ว่า Suzuki นี่จะออโต้เฉพาะตอนลงนะฮะ ตอนขึ้นไม่ออโต้ ออโต้ลงอย่างเดียว เซ็นทรัลล็อกใช้ได้ กระจกข้างนะ ปรับองศาไฟฟ้าได้ พับไฟฟ้าได้เยี่ยม ไฟหน้าปรับองศาสูงต่ำได้ มี auto start auto stop และระบบควบคุมการทรงตัว กระจกมองหลังนะฮะ มาแบบคลาสสิก น่ารักดี ใช้ก้านโยก แล้วก็มีไฟด้านหน้าให้ดวงเดียว ด้านหลังไม่มีแล้ว น้อยไปหน่อย ที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลยพี่น้อง มีกระจกแต่งหน้าให้ สองฝั่ง เพดานสวยมากนะครับ เนียนกริบเลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับ เกะซ้ายเปิดมา ยังมีคู่มือให้ท่าน นี่แฟ้ม Suzuki นะ อ่ะ มีสาย ยู เอส บี แถมมาให้ในเซ็ตของจอ Android นะครับ คู่มือใช้งานมีครบเลยนะครับ คู่มือเช็คระยะก็มีนะฮะ มาจาก Suzuki ธัญบุรีเนาะ ออกรถ โอ้โห ปลายปีเลย ปลายปี หนึ่งเก้า เลย ผู้ชายขับ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ โดยศูนย์ Auto Nation Suzuki ไมล์ปัจจุบัน แปดหมื่นเก้าพัน โล เราเช็คศูนย์ให้ท่านแล้ว ไมล์แท้ในระบบไมล์แท้แน่นอนนะ ล่าสุดเข้าศูนย์ไปตอนนั้น แปดหมื่น โลพอดีเมื่อมีนาที่ผ่านมานะครับ อ่ะ สำเนารถกันหน่อยนะ ปีผลิต สองพันสิบเก้า แท้นะฮะ ป้ายกรุงเทพ จดทะเบียนมกราคม สองพันยี่สิบ สีขาวมุก เลขตัวถัง เอ็ม เอ็ม เอส ดี แซด ลงท้าย ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง แปด ห้า แปด เครื่องยนต์ เค สิบสอง เอ็น เอส หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก เบนซิน สี่สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร แปดสิบสอง แรงม้าครับ ลองขับกันดีกว่า ไป ตัวนี้ข้อดีคือเป็นเครื่องสี่สูบ เดินเครื่องค่อนข้างเรียบไม่มีอาการสะบัดอะไรนะ สี่สูบแล้วเป็นเครื่องบล็อกใหม่ Dual Jet ค่อนข้างแรงพุ่ง ประหยัดวิ่งทางไกลขับสนุกนะฮะ อยู่ท่านี้เอาวงเลี้ยวก่อนเลยนะ เรื่องความคล่องตัวไม่ต้องห่วงนะฮะ Suzuki Swift นี่สายมุดอยู่แล้ว เข้าออกตอกซอกซอยมุดได้เต็มที่กลับรถในพื้นที่แคบๆได้สบายนะ กลับรถเหวี่ยงกันอย่างนี้เหลือๆเลยฮะ ในขณะที่เร่งก็ดีนะฮะ เครื่องพันสองแต่ว่าแรงขึ้นนะ โอ้ ขับพุ่งมาก เบรกก็ยังแน่นเลยนะ เครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ เป็นรถเล็กที่ขับง่ายขับสนุกนะครับ แล้วก็เครื่อง Gen สอง ตัวนี้เป็น Dual Jet พุ่งมากนะ ผมเคยขับข้ามจังหวัดนี้สบายๆ แรงเหลือๆเลยนะ มีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะ พวงมาลัยเบาใช้ได้ นะขับง่ายนะฮะเหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มเล่นต้นหัดเล่นรถมือสองนะครับเหมาะมากเลยเดี๋ยวไปดูราคากันอีกครั้งหนึ่งครับไปเพียงเดือนละ ห้าพัน หรือวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทเราก็เป็นเจ้าของเจ้า Suzuki Swift ได้ง่ายๆคันนี้เลยปี สองพันสิบเก้า รุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ หรือรุ่นเกือบท็อปนะวันนี้ได้รถบ้านมือเดียวไมล์น้อย แปดหมื่น กิโลเมตรแล้วได้สีขาวมุกสวยๆแบบนี้ด้วยนะรับประกันโครงสร้างฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับราคา Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมผ่อนเริ่มต้นสบายๆนะฮะเจ็ดสิบสองงวดตก ห้าพัน กว่าบาทหรือวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทโอ้โหคุ้มค่าน่าใช้จริงๆมากๆอ่ะราคานี้มี warranty ให้ด้วยครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยและนอกจากนี้นะก่อนออกรถเอาเข้าศูนย์ซูซูกิให้เหมือนเดิมด้วยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เป็นลูกไม้ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย รถสวยแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะแล้วราคาโดนใจคนงบน้อยด้วยเพราะฉะนั้นรีบ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตูสองแล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คันไม่ชนไม่ท่วมเลขไมล์แท้รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม